ผมโดนฝนถล่มหนักมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ถล่มแบบโอ้โหพระเจ้าเออแล้วผมอยู่ในกลางป่าข้าวโพดเลยเนี่ย แล้วผมไม่สามารถขึ้นออกจากไร่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอารถไถมาดึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ โอ้โหแม่งหนืดจัดคุณผู้ชม โอ้ไปดูกันได้แล้วครับผม โอ้โหพระเจ้า ผมจะไม่ยอมแพ้ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะไม่ยอมแพ้ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะไม่ยอมแพ้เออ เออป่าข้าวโพดเขา เออเป็นสไลด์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  โอ้โห อือเป็นดืดจัดดืดจัดคุณผู้ชมดืดจัดดืดจัด โอ้แม่งกดเดินหน้าแม่งถอยหลังอ่ะ เออกดเดินหน้าแม่งถอยหลังอ่ะคุณผู้ชม เออ โอ้นี่ผมกดเดินหน้ารถถอยหลังอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้โหป่าข้าวโพดเขา พระเจ้าเอ้ยรถไถมารถไถมารถไถอยู่ไหนวะรถไถ รถไถผมอยู่ไหน เดี๋ยวจะเอารถไถไอ้นี่แล้วกันนะครับ อ่า เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ารถไถรถไถไอ้เครื่องอ่ะจู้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 อยู่ไหนวะ อ่าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่านี่อยู่ไหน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  เอาไปไหนแล้วอ่ะโอ้ไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็ได้อ่าเจอแล้วเจอแล้วอ๋อมันอยู่นี่เหรออ๋อผมเอามานี่อ๋อ งั้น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 พี่รออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะพี่นะ พี่พี่รออยู่นี้ก่อนนะ เออเดี๋ยวผมจะเอาผานไปด้วยแล้วกันนะผู้ชมวันนี้ อ่าผมจะเอาผานไปด้วย แหมฝนถล่มหนักยิ่ง บ้านใครฝนตกบ้างเนี่ย บ้านผมฝนตกนะผมฝนตกเมื่อคืนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปต่อพ่วงก่อนไปต่อพ่วงก่อนต่อเอานี่ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาไปดึงนะครับ เออเอาถ้าเอาไปดึงมันต้องมีไอ้นี้ด้วยนี่หว่า มันต้องมีโซ่ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวผมต้องหาไอ้ลูกตุ้มที่มัน ที่มันมีไอ้นี่ ผมต้องหาลูกตุ้มที่มันมี เอ่อเหมือนกับว่ามีมีตัวต่อด้วยอ่าให้มันต่อได้อ่าแบบเนี้ยแบบอย่างอย่างแบบเนี้ย เพราะว่าอันสุดท้ายนี่มันจะไม่มีตัวต่อนะครับอันนี้มีปะอันนี้ก็ไม่มี อันนี้มีนะอ่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเลย โอ้โหแม่งหนักตึมเลยนั่นน่ะโอ้โหหนักชิบะเลยหนักชิบะเลย หนักชิบะเลยชิบะล่ะ เอา นี่มันต้องถอดก่อนหรือเปล่า มาเหมือนเมื่อกี้มันขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าผานหลังผมจะใช้เป็นผานไงเอ้ยข้างข้างหลังผมจะต่อเป็นผานไง ไออันนี้มันก็จะไม่หนักเท่าอันเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันก็หนักแหละแต่ว่ามันจะเบากว่า ผมชอบแบบว่าหนักๆไปเลยอ่ะผมชอบชอบนะครับไออันไหนที่แบบหนักๆอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้ดิ ไม่ใช่ เอ้า มันไม่ใช่มันต้องต่อกับตรงนี้ ต้องต่อกับตรงนี้ดิพี่เออ ต่อข้างหน้าดิ เออ ไปคุณผู้ชมไป สมมุติถ้าเรามาทางนี้เราไม่สามารถขึ้นได้ใช่ไหมข้ามน้ำก็ไม่ได้เหรอ ไม่น่าได้นะครับ คือพี่คือแมปนี้มันมีทางเดียวที่ข้ามแม่น้ำได้ก็คือสะพานแห่งนี้แห่งเดียวนะครับ แห่งเดียวเลยจริงๆสำหรับแมปนี้นะ ไปคุณผู้ชมไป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  ยบอุ้ย มาแล้วครับโอ้ดูที่ปัดน้ำฝนดิ ว้าวโคตรแจ่มเลยว่ะแต่มันจะบักบักหน่อยนะครับ <laughs> ดูดิบักบักหน่อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบ็คครับผม แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยวิ่งตามอยู่เนี่ย มันไม่ใช่มอดแท้ก็แบบนี้แหละคุณผู้ชมมันจะบักบักนะครับผม ถ้ามอดแท้มันคงไม่เสียงแบบนี้หรอกมันหายากนะมอดแท้ที่เสียงลั่นๆแบบเนี้ย เออมาเลยโอ้โหไกลเหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราว้าไปเลย ช่วยๆเขาหน่อย มันไกลไปไกลไป ไกลมากนะวิ่งโอ้โหไม่น่าจะวิ่งเป็นสิบนาทีเลยอ่ะมันไกลจริงนะครับผม วิ่งเป็นสิบนาทีอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้นี่หลุดว่ะ ไอ้นี่มันมาชนจากไหนวะเนี่ยโอ้ โอ้ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน ขึ้นเนินครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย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  โอ้โหดูมันอัดขึ้นเนินนี่คุณผู้ชม ขึ้นเนินความเร็วเต็มที่เลยนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ ไหนดูดิมันมันต่อข้างหลังได้ปะผมอยากรู้เหมือนกัน โอ้แม่งฝนถล่มหนักเลยฝนถล่มหนักเลย ผมผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันต่อข้างหลังได้ปะ ต้องหันหน้ามาฝั่งนี้ดิหันหน้าผิดทางก็ไม่ได้นะครับ ต้องต้องหันหน้าให้ถูกทางนะครับ นี่ต้องหันหน้าแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยต่อได้นี่หว่านี่ไงมันต่อได้อยู่ เออมันต่ออ๋อ อ๋อมันจะเกิดขึ้นมาเองใช่ไหม อ๋อมันจะเกิดขึ้นมาเอง เกี่ยวข้าวโพดออกก่อนได้ป่ะพี่ลูกพี่โอ้โห ข้าวโพดนี่ก็เกี่ยวยากซะเกิน โอ้โหเป็นล่อข้าวโพดเขาเฉยเลยให้ให้เอามาลากข้าวโพดไม่ลากไปทำลายข้าวโพดเขา พระเจ้าเอ้ย โอ้ให้เอามาทำลายก็ให้เอามาลากข้าวโพดไม่ไม่ลากครับผม <laughs> ทำลายครับเหยียบครับผม เหยียบข้าวโพดเขาครับผม งงมากเลยผมงงมากเลยเนี่ย เออ อย่าเหยียบข้าวโพดข้าวโพดเขาอีกโอ้โห อ่าว่ากันไปครับว่ากันไป ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยใส่ไปเลย อือ จัดไปจัดไป จัดไปเลยครับจัดไปเลย โอ้ย โอ้โหจัดไปครับจัดไปครับเสีย จึ๊บจึ๊บ หนักจริงนะหนักจริงนะ โอ้รถก็ติดนะผม ไหนมาดูดิ โอ้ย ขึ้นเนินด้วยนะครับ เฮ้ยถึงหรือเปล่าวะเนี่ย ถึงเหมือนจะไม่ถึงนะเนี่ยเพราะว่ามันติดโซ่ไงเฮ้ยมันติดผาไง ถึงปะเนี่ย เหมือนจะโอ้ยโอ้โห โอ้ย มันติดผาไงโอ้โหมันพอดีกับผาเลยว่ะคุณผู้ชมเอาไปอีกสักเส้นไหมเอาไปอีกสักเส้นก็ได้ไหม โอ้โหมันติดผานพอดีเลยอ่ะโอ้โห เอาเอาอันกลางก็ได้ไม่ต้องเอาอันยาวอันนี้เท่าไหร่ สองจุดห้า เมตร อันนี้ สามจุดห้า นะครับ เอาอันกลางมาก็ได้นะครับอ่าผมไปเอาก่อนปึ๊บอ่า ผมคือมันสามารถวาร์ปได้ไง ก็เลยเอามาได้นะครับ อ่าผมก็จะไปเหมือนกันนะครับอ่า อึ๊บ ไหนล่ะ นี่ไง มันสามารถวาร์ปได้ไงนี่นี่ข้อดีนะครับ เออ พันสิบเก้าก็วาร์ปได้แต่จะทำยากหน่อยนะครับ ไปไหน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 อยู่นี่ก่อน อืม ไม่ใช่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 ผมจะต่อนี่ผมจะเอานี่มาต่อ ผมจะเอาเอาตะขอต่อกับไปนี่ ไปไหนอะ โอ้ยแล้วมึงไปต่อกับมันไหนอีกเนี่ย มานี่พี่โอ้โหพระเจ้าเอ้ยเอาแล้วไปต่อกับไอ้นั่นทำไมอีกนะ ออกมาก่อน มันต้องไปอยู่กับมันโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลเนี่ย เอาแล้วทำไมทำไม่ได้วะเนี่ยโอ้โหแล้วมันจะต่อยังไงเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วผมจะต่อได้ยังไงเนี่ยมาดีดิ ผมจะต่อยังไงเนี่ยเออ อ่าอันไหนอันไหนต่อได้เนี่ยดูดิ อ๋ออ๋อโอเคต่อเรียบร้อยแล้วครับอ๋อมันต้องคือมันต้องอยู่ มันต้องอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม เอาเฮ้ย เออคนดูเขารอเนี่ย อะไรครับเนี่ย มาดิมาดิ หยุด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  ใส่กับผานไปเลยต่อใส่กับผานต่อใส่ข้างหลังไปเลย ผมก็นึกว่ามันมันไม่มีตัวต่อมันจะต่อไม่ได้ไม่ใช่นะ มันคือมันจะสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับเห็นไหม หายแล้วชิบหายแล้วทำไมล้อฟรีวะเมื่อกี้ ทำไมเมื่อกี้ล้อฟรีวะ มีเสียงปั๊มลมด้วยเหรอตุ๊ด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 เมื่อกี้ เอาให้ได้ครับเอาให้ได้ครับโอ้โหแม่งฝนก็ตกเนาะ ฝนนี่ก็ตกจัง เอ่อเมื่อกี้ผมเห็นตัว X เห็นตัว X รีบกดเลยนะครับ อ่า มันหนักว่ะคุณผู้ชมมันหนักเพราะเพราะไอ้ตะขอนี่แหละโอ้ย อะไรมันยากจังวะ เออโอ้โหขยับเข้ามาแค่นี้ก็จบแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเป็นโคนกระจายเลย โคนกระจายเลย เออแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้โหจะยากอะไร ไม่ขึ้นเลยไม่ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลยคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่ขยับเลยไม่ขยับเลย เหลือจะเชื่อนะเนี่ย เวอร์พระเจ้าไม่ไม่ขยับเลยอ่ะ เอาโอ้โหแล้วไอ้นี่ก็ โอ้โหนิ่งเบียร์เลยว่ะ ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลยครับพระเจ้า โอ้ล้อฟรี <laughs> ล้อฟรีเลยคุณผู้ชม โอ้โหดูเสียงดิ โอ้ยคุณผู้ชมฟังเสียงดิมันก้องมากเลยอะ เสียงแบบก้องกังวานเลยอะ อุ้ยเสียง เสียงมันเสียงมันคำรามอ่ะ อือ อือนี่นี่นี่โอ้โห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  อือ ไม่ขึ้นว่ะ <laughs> เจ้าของที่คงคิดว่าไอ้พวกนี้มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย ลำพังวิ่งเปล่าๆมันได้อยู่นะแต่ว่าอันนี้มันมันไม่ขึ้นเลยไง ไม่ขึ้นเลยว่ะคุณผู้ชมครับโอ้พระเจ้าเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะผมไม่ขยับเลยครับผมสวัสดีครับไม่ขยับเลยจริงๆครับผม ไม่ขยับเลยสวัสดีครับ